ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวและก็อาจารย์สุภัสสร สีงามฮะ ทั้งสองท่านเป็นกรรมการและเป็นอาจารย์นะฮะอยู่ในสมาคมโหราศาสตร์ นานาชาติ นะครับกำลังคุยกันถึงเรื่องชาวราศี แมงป่องฮะกลุ่มดาวแมงป่องนะครับว่าจะเป็นยังไง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะก่อนอื่นก็ มาดูกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ฮะ เชิญฮะ
ค่ะก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือดีนะคะมีไว้คู่บ้านคู่กายนะคะเจาะลึกดวงเมืองวิเคราะห์ดวงคนนะคะ
ครับ
กระจ่างชัดทั้งสิบสองราศีการงานการเงินและความรักสุขภาพนะคะรู้จังหวะดวงเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะโชคดีตลอดปีระกาหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดวงเมืองดวงคนนะคะโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและท่านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะติดต่อสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมโครงการเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชนนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิพระดมศรีละคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ และชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะข่าวดีนะคะข่าวด่วนข่าวเด่นนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะเปิดแล้วนะคะการศึกษาอบรมวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านว่างวันอาทิตย์ท่านก็เรียนวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะสถานที่ก็โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดาหลังพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพนะคะ ถ้าท่านผู้สนใจว่างวันจันทร์นะคะก็เรียนวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะสถานที่ก็ ห้องสำนักงานของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ที่วัดราชนัดดานะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้สนใจที่จะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีอันนี้ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะตั้งวันทุกๆวันพุธตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สถานที่ก็ สี่สิบแปดทับห้าสิบเก้า ถนนบางขุนนนท์นะคะหน้าปากทางเข้าวัดใหม่ยายแป้นตรงข้ามตลาดนะคะตรงตรงนั้นถนนบางขุนนนท์ ปากทาง วัดใหม่ยายแป้นหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ มีการเปิดอบรมวิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะทุกๆวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์มากว่า สี่สิบ ปีนะคะท่านยังเป็นผู้ได้รับรางวัล Great Astrologer of Asia สองพันสิบเอ็ด ในการประชุมนักโหราศาสตร์ระหว่างประเทศณนครกัลกัตตาประเทศอินเดียนะคะติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกๆวันพฤหัสนะคะมีการศึกษาโหราศาสตร์เปรียบเทียบนะคะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและก็ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะมีการเปิดอบรมโหราศาสตร์โหราศาสตร์โดยใช้คัมภีร์จักรทีปนีนะคะโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติอันนี้ที่สาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านผู้สนใจนะคะที่จะรับฟังท่านผู้สนใจนะคะที่จะ ท่านจะได้รับฟังการบรรยายพิเศษฟรีนะคะทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะสถานที่ก็โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะเรามีวิทยากรและท่านท่านคณาจารย์หลายๆท่านที่มาบรรยายให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบนะคะติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะอันนี้ ทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะมีการเปิดอบรมวิชาฝาแฝดโหราศาสตร์ดาราศาสตร์โดยท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพและท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาโหราศาสตร์นะคะอันนี้ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสถานที่ก็โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทุกๆวันเสาร์นะคะมีการเปิดอบรมวิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนะคะเปิดใหม่รุ่นนี้นะคะกำลังเปิดรับสมัครสำหรับท่านผู้สนใจท่านผู้ฟังนะคะติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะค่ะ
ครับ นะฮะก็สนใจเรื่องโหราศาสตร์ ก็ไปศึกษาค้นคว้าเล่าเรียนนะฮะได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะครับทั้งที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะฮะถนนราชดำเนินกลาง หลังพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ และก็ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายฮะ อยู่ใกล้ๆวัดสมนัสนะฮะริมคลองพดุงกรุงเกษม แล้วก็อีกแห่งหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่ฮะ นะครับเปิดยังได้ไม่ถึงปี นะฮะก็คือที่โครงการบางขุนนนท์ฮะ อยู่ตรง ปากซอยสองฮะซอยวัดใหม่ยายแป้นตรงนั้นใกล้ๆสามแยกฮะ นะครับมีการให้บริการด้านวิชาการ นะฮะการศึกษาทั้งฟรีและไม่ฟรีฮะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ที่บางขุนนนท์ไว้ นะศูนย์สองนะฮะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง นะฮะ ศูนย์สอง ศูน สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะฮะ
ค่ะใกล้ที่ไหน
อ่าว่างๆก็ลองโทรไปคุยนะฮะโทรไปสอบถาม
ค่ะ ค่ะ
รายละเอียด
ค่ะ
ต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านโหราศาสตร์นะครับ อ่าตะกี้เราคุยถึงเรื่อง ราศี
พิจิกค่ะ
พิจิกราศีพิจิกเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มดาวทั้งหมดสิบห้าดวง นะฮะสิบห้าดวง ก็ประกอบด้วยส่วนที่เป็นหัวแมงป่อง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะส่วนที่เป็นลำตัว
ค่ะ
นะฮะและส่วนที่หางเป็นหาง
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นหางเนี่ยยาวมากเลย
ค่ะ
นะฮะเขาเรียกหางยาว
ค่ะ
นะยาวไปโน่นนะ นะฮะเอออยู่ใต้เส้นสุริยวิถีด้วย
ค่ะ
เนี่ยเพราะนั้นท่านใดชอบนะฮะ ดูดาวชอบดูดวง นะฮะก็ดูให้ออกว่าราศีนี้เป็นแมงป่องนะ
ค่ะ
นะราศีนี้เป็นวันธิดานะ
ค่ะ
ราศีนี้เป็นแอนนานะอะไรอย่างเนี้ยนะฮะเอาตอนนี้ดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ
จรมาแล้วก็ทับราศีเกิด ทับอาทิตย์กำเนิด ทับลัคนากำเนิดของคนราศีพิจิกนะฮะเอาใครจะ อธิบาย
คนละนี้กันนะคะอาจารย์แนะนำเอาแบบไหนเอาเลือกกันคนละ
ได้ค่ะ นะคะ พระเสาร์นะคะ
ค่ะ
พระเสาร์เนี่ยทับลัคนาและทับพระอาทิตย์นะคะก็เอาทับพระอาทิตย์ก่อนละกันนะคะ พระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนที่สามเรียกว่าสหัชชะนะคะสหัชชะคือญาติพี่น้องการติดต่อการเดินทางการสมาคมการสังคมนะคะการศึกษาระยะใกล้ๆนะคะ เมื่อจรมานะคะทับพระอาทิตย์กำเนิดในดวงนะคะ ก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์เหมือนกันนะคะอาทิตย์และเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลไปในทางอิทธิฤทธิ์นะคะบอกแล้วคู่ธาตุไฟนะคะก็ส่งผลในเรื่องของการร้อนอกร้อนใจร้อนที่อยู่เดินทางบ่อยนะคะ สหัชชะทับลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ สังคมสมาคมกับญาติพี่น้องได้เดินทางนะคะ พลัด ที่อยู่เดินทางบ่อยนั่นเองนะคะ เสาทับพระอาทิตย์ปฏิสนธิปฏิสนธิในชาติชนนั้นจะถึงคาดนะคะบ่มีทรัพย์จะสาทานถ้อยความจะถึงตูผิดศัตรูจะปองผานแม้หมิ่นประมาทการก็จะเป็นอันตรายนะคะบทกลอนกล่าวไว้ในจักรทีปนีนะคะก็จะบ่งบอกถึงว่าเมื่อพระเสาร์จรมาทับพระอาทิตย์กำเนิดเนี่ยนะคะก็จะมีความร้อนอกร้อนใจมีคาดมีเคราะห์ต่างๆเข้ามาถึงตัวนะคะรวมทั้งเรื่องของทรัพย์สินนะคะ บ่มีทรัพย์จะสาทานก็หมายถึงทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินเงินทองนะคะมีถ้อยความมีการวิวาทมีเรื่องของเอ่อคดีความต่างๆนะคะ ผิศัตรูจะปองผานก็หมายถึงว่าคนที่ไม่หวังดีกับเรานะคะคิดร้ายกับเราก็ เอ่อจะทำอันตรายกับเราได้นะคะ แม้หมิ่นประมาทการก็จะเป็นอันตรายก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังตัวเนี่ย ความต่างๆหรือความร้อนอกร้อนใจต่างๆก็จะมาถึงเราเพราะว่าพระอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือน กัมมะ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะเมื่อดาวสององค์เนี่ยเป็นบาปประเคราะห์ทั้งคู่นะคะส่งผลในเรื่องของการกระทำนะคะในเรื่องของอิทธิฤทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนอกจากเรื่องเดินทางแล้วก็เรื่องงานตำแหน่งหน้าที่การงานการรักษาการดำรงไว้บุคคลในที่ทำงานของคุณนะคะจะเป็นลูกน้องก็ดีจะเป็นหัวหน้าหรือตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ก็ดีเพราะฉะนั้นจะบ่งบอกในเรื่องของการกระทำการร้อนอกร้อนใจ ภัยต่างๆจะมาถึงตัวนะคะแต่ก็คำว่าคู่ธาตุไฟนะคะคู่ธาตุยังส่งผลให้กับเจ้าชะตาเสมอนะคะสุดท้ายนั้นนะคะคำว่าคู่ธาตุก็จะส่งผลให้ความอิทธิฤทธิ์ก็หมายถึงการลงมือทำนะคะความมีความอดทนความมีความรอบคอบนะคะวางแผนที่ดีนะคะยับยั้งชั่งใจเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นวิตกจริตพอวิตกจริตปุ๊บคิดมากฟุ้งนะคะแล้วพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวธาตุไฟด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้อง ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ทำอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะอย่าวู่วามอย่าผลีผลามนะคะนานไปเนี่ยคำว่าคู่ธาตุจะเกิดคุณก็คือความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็ญาติพี่น้องการสังคมการสมาคมการติดต่อทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นผลดีค่ะแต่ต้อง
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดประมาณนี้ค่ะ
อ่ะเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะนำมาซึ่งโทษทุกข์ความวิตกกังวล
ค่ะ
ความตึงเครียดนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเสาร์มาทับราศีเกิดก่อน
ค่ะ
นะฮะทับราศีนะฮะอยู่ในราศีพิจิกนะฮะ มันก็เครียดดิ
ค่ะรับภาระ
นะฮะเครียดเครียดเรื่องอะไร เครียดเพราะอะไร นะเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่สาม เครียดเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด ชอบนำเรื่องเครียดเครียด
มาให้
นะนำปัญหามาสู่ราศีเกิด
ค่ะ
นะนำมาสู่เรา นะเพราะนั้น ก็อย่าเครียด
ค่ะ
นะอาจารย์วันธิดาแกชอบพูดอยู่เรื่องอะไร
ค่ะ
นะวิธีแก้เครียดคือ
ค่ะ คือ
ตัดดาวเด็กออก
ตัด
อดทน
ตัดดอเด็กออก
อ๋อตัดดอเด็กออกแล้วก็ต้องอดทนอดกลั้นนะคะ
ครับ อ่านะต้องอดทนอดกลั้น
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับเสาอยู่ราศีหนึ่งสองปีครึ่งนะนี่อยู่มา
ค่ะ
สอง
นะเกือบสองปี
ค่ะ
นะก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวเสาก็ออกไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเกิดพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะ เสาร์ทับอาทิตย์ก็ตามที่ท่องตำราให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
และอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะตะเกีย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ระวังเรื่องงาน
ค่ะ
นะฮะระวังเรื่องงาน นะเสาร์ทับอาทิตย์เนี่ยมันจะเรื่องงานมันจะเครียดนะ
ค่ะ
เกิดปัญหา
รับภาระเยอะ
นะฮะ งานบริษัทงานราชการที่เรารับผิดชอบอ่ะ เนี่ยงานจัดรายการอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะก็ต้องดูแลให้ดีสำหรับคนราศีพิจิกเนี่ยผมพอดีไม่ใช่ราศีพิจิก
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นราศีอะไร
ไม่ใช่
ราศีกรกฎอ่า
นี่ กรกฎนี่พฤษภเนี่ยคนละราศีเลย
พฤษภค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ย
รอด
นะฮะไม่เป็นไร
ค่ะ
หนูว่าเป็น
รอดรอดตัวไป
ค่ะ
นะฮะส่วนผู้มีลัคนาตรงราศีพิจิกอาจารย์วันธิดาเชิญ
<laughs> ค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะตรงนี้พระเสาร์โคจรมาทับลัคนาพระเสาร์นี่เป็นเจ้าเรือนสัจชะและเจ้าเรือนพันธุเมื่อกี้ตามที่อาจารย์แอนนาพูดไปแล้วนะคะความหมายก็แปลไปแล้วตรงนี้นะคะเสาร์เมื่อมาทับลัคนาเกิดนะคะทำให้ดวงแตกตรงนี้นะคะเสาราหนึ่งสองไซสามยิ่งแท้เอ่ยนะคะพระเสาร์มาต้องลักมีการหนักอย่าญาตราเสียทรัพย์มากนานาทั้งชีวาหักวอดวายนะคะแล้วก็ตรงนี้เมื่อพระเสาร์มาทับลัคนานะคะเป็นพระเสาร์เป็นดาวแห่งความครุ่นเครียดความอดทนอดกลั้นเมื่อกี้ที่อาจารย์ท่านอาจารย์ดรพิญโยท่านบอกไปแล้วว่าเครียดตัดอะไรออกตรงนี้นะคะตรงนี้มาตัดแล้วก็จะมีความอดทนอดกลั้นตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น บางตำรานะคะบอกว่าตรงนี้พระเสาร์เมื่อมาทับจะครุ่นเครียดหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของตรงนี้นะคะตามจะทำกัมภีร์จักรทีปนีบอกว่านะคะ เสาจรประทับลักษณ์คณานั้นจะหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมี ดังโปริศาสราษฎรนั้นก็ขับหนีจากขัตติยาศรีสิริราชนครฉะนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเปลี่ยนแปลงในเรื่อง ภาระญาติพี่น้องอาจจะมีความรับผิดชอบภาระมากขึ้นจะมีอาการแบบป่วยไข้ด้วยนะคะตรงนี้จะมีความกดดันจากการงานญาติพี่น้องหรือสังคมนะคะเพราะตรงนี้สัจจะมาจากภพสัจจะสัจจะก็คือการติดต่อสื่อสารพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะมีภาระเกี่ยวกับญาติพี่น้องอาจจะมีความกดดันเกี่ยวกับ การงานอาจจะมีความกดดันจากญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นการที่จะรับมือได้นั้นนะคะก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นผลสุดท้ายก็จะดีนะคะตรงนี้เนื่องจากที่ ตรงนี้พระเสาร์จรตรงนี้มาอยู่ได้เป็น มาตรฐานเป็นราชาโชคด้วยราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองสุดท้ายก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับแต่ยังไงก็ เป็นการเตือนนะ
ค่ะ
คนเนี่ยเสาร์ทับลัคทับอาทิตย์
ค่ะ
ทับจุดตั้งรับสำคัญเนี่ย
ค่ะ
นะฮะยังไงก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความ
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
รอบคอบ
สติมา
ไม่ประมาทคือ
มีสติ
คือรอบคอบ
รอบคอบอดทน
ใช้ชีวิตด้วยความ
ไม่ประมาท
ระมัดระวัง
ค่ะ
นะฮะซึ่งวิญญูชนเนี่ยต้อง นะฮะระมัดระวัง
ระมัดระวังค่ะค่ะ
นะ
มีสติ
เสาอยู่ตรงนี้ไปถึงหนึ่งธันวา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะย้าย ราศีนะฮะเพราะนั้นก็
ค่ะ อดทน
ทนทนหน่อย
ทนนิดทนหน่อย
นะฮะรอบคอบหน่อย
ค่ะ
ระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
นะฮะ อ่ะ ต่อไปราหู
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพระราหูบวชเรียบร้อยแล้ว
หมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะบวชแล้ว
นะฮะกำลังโคจรอยู่ตรงราศีสิงห์ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จะอยู่ราศีสิงห์ถึงวันที่
สี่สิงหา
สี่สิงหา
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
นะฮะก็เหลืออีกกี่เดือน
เหลืออีก
นะฮะเหลืออีก เจ็ดแปด เดือน
เจ็ดแปดเดือน
นะฮะราหูก็จะย้ายราศีนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูถึงว่าอิทธิพลของราหูที่อยู่ราศีสิงห์ในภพที่สิบ ของชาวราศีกันเนี่ยของชาวราศีพิจิกเนี่ย นะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ